อางบอสอยงสีนี้ย่างไรสีนี้มีไห้มีหุบกระตุนมีหุบกระตุนนี่วาอ่าอันใช้อันมีตู่ไหนล่ะลูกอยังไงล่ะเออให้คนาหลับตัวให้ล้าลูกฮากคอนเด้อร์นี่เอากระตุ้นต้องกานแล้วเนาะแล้วลูกลายเต้ควรมุดเรานี่ลูกฮาจะชี้คนลูกฮาจะชี้คได้อยู่เฮือนนะอ่าตัวอ่าเออใหญ่เลยโอ้ยละเนื้อยาในละในละเนื้อในเลยบ้าอ่ห้เนาอันนี้บ่ นายพ่อนายนายพ่อนะนายลูกพ่อนะยาน้าก่อนโอ้นา้ผู้่็ผู้ใหญ่ก็ได้ผู้ใหญ่แอก่อนเอก่อนเอใจขอบใจนะขอบใจขอบใจเออว่าซั่นเนาะพอดีงามเลยงามเนาะงาม เอาคำสั่งชั้นละกัมีแต่อี๊ยดนุ่มมือผุนเด้อขอบขอบใจผู้ใหญ่ผู้นั้นหล่ะเด้อวางก้อนเดี๋ยวนี้พระไว้ก้อนก็ได้เออนั่นแหละเอานุ่มมือขอบใจเด้อว่างเดี๋ยวนี้นุ่มมือใส่กล้องผุนเด้อนุ่มมือสิเด้ออ่ะนุ่มมือนุ่มมืออ่ะนุ่มมือใชเออดีแล้วยังพอได้สำหรับพี่น้องเนาะมีแต่ได้แต่เด็กน้อยซนเผาเพิ่นกันสิประมาณนี้แหละ แต่ว่าเข้าไปลึกๆแน่นั่นเฮงบโจักนมาเลยเนาะเอาล่ะฮะลูกมือจะเป็นเด้อเออคนใหญ่เป็นไปอยู่เป็นอยู่ต่างประเทศคนแหลกคนฝากอ่าเงินมาซื้อโภมให้เอาแต่เจ้าเอาล่ะฮะโอเคได้ทำในเฮียนอยู่บ่เนี่ยเฮียนอยู่บ่บอสเจ้าได้เฮียนอยู่บ่ะเฮียนเด้อ Yeah. <laughs> <laughs> cảm ơn cảm ơn cảm ơn, ăn, ăn, con ăn nào, mì ăn ต่ทั้งใดดิบ้านนี่ถือบุงก้อนก็ตาไปทั้งใดอนนี่มีแตียงแค่นี้ไปทั้งใดล่ะไปซ้อัฮจะไปทั้งใดไปซ้ายไปชนปลาดู่ไปชนปลาไปชนจะไสหากกมาบ่ฮะฮะลงเบิ่งก่อนพี่น้องเลยเนาะโอ้มีของ มาแจก,กไหมนี่อ่าเฮ้ยปังนะเนอะเกือบกับโบมี่โ,โตมาพี่มามามาโฮมก่อนมามาพี่มาโฮมก่อนนี่ <c ười> โ,โดยเอ้ากราบสบายดีและสวัสดีเด้อพี่น้องเด้อสบายดี<ม>บัดสขขุขสู่คนพบเจอกันเนาะอ่ากำลังมุ่งหน้าเข้ามาอ่าเช่นตะนังพี่น้องเลยเนาะ พ่อเพิ่นอยู่ระหวา่างทางทางประตูนก็ถือโอกาสเอาพผมไปเพิ่นก่อนเนาะกำลังสิบไปหาอยากหาก,กินว่าซันเนาะเออมามามา,มานาั่งโยมพี่แล้วยันว่อนเลดเนาะเออมาพี่บ่อนเลดบอกกำลังสิบไปว่าเตี้ยหาก,กินนั่นเออเอาสบายดีเ <มา S 1> ด้อสบายดี ปลาตัอืมสิไปหาช่อนยังงนี่น่ะส่อนปลาช่อนหอย่อนปลาส่อนหอยบ่ได้ไปรับจ้างบ่เออยันว่าไปกลมินจรอกรับจ้างกนมินบ่ได้ไปบ่บ่หูควมเจ้าลูกเอ้บู่มข่อยนี่แหละนี่ ยันว่าไปหารับจ้างกดมั่นนี่ไไนบันได้ไปบ่บ่มูมีคนจ้างบมมีคนจ้างเอออ่ากดแล้วก็มีคนจ้างบ่กใช้ขึ้นมาพี่เออเนี่ยบอกแล้วมันแหลดบ่อยอู่มันฮอตแหลดเรายัางวอา,า,อ,ยาอยู่มา้งมพี่มาจากอยู่บันไดลูกเออจาอยู่บันเหนือเนี่มันจนังห <c oughs> มูฮอนเด้เมื่อยเมื <c oughs> ่อเมื่อเกาบกระโปมีทำให้เกาบกระโปงมี กาบกระบื้นี่สันซนหอยโนอนปลาเอาัแม่เด้เได้ดเยเดอี่น้ากรมาล่ะียงอนี่ล่ะฮะเบื้งขั้นเบ้ลาบไปแต่เือไปแต่เฮกมาแต่เือดนี่โดยสยดีอ้บนสบายดีกอดนึ่งเด้อพี่น้องเด้ออันนี้นปลูกเนาะมันนี่เรียบร้อยแ้่ทั้งนี้ บ้านพลองบ้าน,านพลองเอองเออจ้าบริปูกบกม่มันนะทีปลูกที่น่ารยบชักนที่ก่อนโอไปตาที่ักกวกัวเลเนี่ยนหนมเร่อัวะมเรื่อยอัมาแก,กมะะนกไดม <c oughs> าแกคือ,อัมันหกเราวะบ่บ,บ่จิลูกแน่ไรเราปะม่นบ่ มันเป็นปลาลายบ่ปลามันด้มันยังหกอยู่หราปลูกโ่ได้รอวะักได้เะมันกถือมือมือเออเอาผ้าถานหนึ่งมือบมมีมันต้องเอารถอันแมงกุจีีหง่เนาะเนาะแมงกุจีใหญ่าันจอหง่เออได้ได้ก็ได้ได้ลดลดเยอะวะง่ายเออน่ะ กำลังจะไปดิกำลังจิไปแต่ละที่อะไรหลายอยู่ปหลายอยู่มันไลาเตมันรลยเต้ปลาเืาทุบเขาไอเอะไรพอได้่อนหอยได้แต่ว่าได้กินได้กินเพอได้กินนี่แล่หรอะพอได้อะพอได้อได้แกงนี่แล้ว ได้อาใส่ทั้งหมดได้บางค่ำค่อยกับหู้บางค่ำค่อยกับบุหู้คือกันในประตูเลยบอกเพราะว่ามันโบคือกันอ่าอ่าอ่าโอ้ยหัวเด้ะเพราะว่าชิปูกนี่มันหกบอกจะไปทางกัเมืออ่มันได้ได้จิได้เจียนฉัน หากระชักใช้นี้เนาะแมนจ้าป่ตอนน้องเพื่อนหงจอ้เบิ่งห้างมเนี่ยเอปินทั้งนี้ลองบัลปินทั้งนี้ลงบอลกลับกันบ่เอาเวลาเป็นสักเป็นักนะถือเอามันี่นะนะบุญเนจือไว้ได้ต้นนี่ยำบาได้อีกโอกาสหน่าแม่นหลวงเจ้าแลต้นนี้ไว้นั่นปลูกเนาะแมนชจ่อไว้ตอนนี้ส่วนลายทั้งนี้เนนกลน้ปลูกไปน้เพี่น้องพราะว่าดินมันยังซุมอยู่ ในกลดอย,ย่างงบาท่านบดเต็มแต่ปลูกไปนึ่แถวนี้นะเพิ่นธุปลูกกละปลูกเลยแ <Man, S 2> ม,มนแม่ปะไว้เป็นย่านดินแห้งเด็มันบลูกขึ้นแล้วแต่ว่าต้องมีหมอกชิตกแมนมันธุซุ่มเอาเนาะพี่น้องเนาะเอากมาพ่อระวังทางออกจากาบ้านน้องเอ็ดเพิ่์นบุดีผูกข้อต่อแขนทับคอนน้องอุบุนเน,นาะลูกของ เท้าเอ็ดกับนางแก็ดเพิ่นเรียบร้อยพี่น้องเลยกะได้ออกมาบานนี่ก็เจอเพิ่นเอาพอดีทั้งเฮาเสียผมมาแจกเนาะจะผมมาให้หนาวบ่ทั้งปีหนาวโอ้โหหนาวอุ้ยแน่าบ่อันนี้ลูกเจ้าบ่เนี่ยนะไม่ใช่ไม่ใช่อืมอืมจะไดนจะไดนอันนี้กับลูกเจ้าใส่เสื้อลูกเจ้าดิ ไหนอะก่อนอ๋อนี่บ่แล้วอีหลัเอาผัวแล้วบ่คู่นั่นบ่เอาผัวแล้ววะถ้าเป็นตู้นี่คู่เดียวบ่บวกเกินปีนี้เนาะคนเราเทิงนี่เพิ่นเอาผัวจะน้อยเนาะบ่เนาะเอาผัวจะน้อยเน้อยเด็กน้อยยังเอ้าบวกเกินปีนี้เนาะนี่ใหญ่เด็ดจิเจ็ดปีนี่น่ะอ้ยิชอะไรนะชอบชอบชามอ๋อจิบซีนี่ก็เรีนเอาผัวเนาะบุลนดอกจัน ไปไว้อยู่ไลยเพราะว่าชวนลา์นี่บุเกอรชิบชีพี่น้องเลยอ่าอยู่ไทยนี่เป็นภาคกูเยานี่น้องโบได้แหละเดี๋ยวลาเขานี่กฎหมายเขาคักนี่คือกันได้ขบวนได้ใว่ไมี่เดืชี้สองชี้สามลูกเต็นลูกเตนอยู่เวียและอยู่ต่างถิ่นเนาะเอาฉันมิเตอรว่าเขาเสียภูมให้เด้ออยู่ถ่าเด้อปลาปูปุ่นปลาห่านนะปัาใหญ่ลูกเอ้ยล้างคลาดีนะ งานยากมากว่านู้นช่อนหอยช่อนปลาหน มาญ่าอไมาดีใจนะไปตั้งนาน้สิไปบ่ไม่กนอีน่ะสิไปสิไปแออยาพอไปยังบอกว่จะแจกโฮมนี่อทรอเออไค้นเนี่มาไม่ไหวตุ๊กบุญบ่บุนี่ไม่ข่หนกวะฮะ อ้าวชิใหเป็นครอบครัวเด้อ huh. oh, ิใหเป็นครอบครัวเด้อเจ้าเป็นครอบครัวนึงเนาะเอครับเก้าบนนายเขาพี่ได้ลนายกบนนายเขาเยู่ลูกนายบอกย ได้สีนี้มีไฮมีหุกกระตุ้นมีหุกกระตุ้นนี่อ่าอันใช้ลูกยูไหนล่ะลูกยูไหนล่ะเออ่หลับลูกฮากกอนเดอรหนเอากระตุ้นต้องการแล้วลูกลายเต้กลัวมุดลน่ลูกฮี้คนลูกฮาชี้คนได้อยู่เหินนอ่ะตัวฮะอหยอ้ยแลเนื้อยาไนลละไนล่ะไนละอันนี้บ่ นหนคนนนอ่ะไหนคนนนน่นึงนลูกเขานียยาวน้ากวนดูอ่ะหนพูนแต่พูนใหญ่ก็ได้ใหญ่ใหญ่แอนอนเออเอใเอขับใจนะโอ้ยขับใจขับใจมันมันเนอะยากยากเกิอยู่กับพ่อม่เอาจะได้กับชุๆเนอะ ากอบก็อบใจพูนยพ่นแน่นีพด้วยเออไัก้นมาด้ลูกคอนเขแ้้ใรก่อนเดี๋ยวน้เนาะให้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 เด่๋เป็นขนมแม่เออลูกค้าเนี่ยชีคคนเตะกวงเตะอย่างก่อนเนาะปดงก่อนเนาก่อนเดยเออเยอะหนุ่มไปก่อนเหรอปีนซ้อเือ เยอกก่อนโอ้ขบใจดูโอ้เอาบานนีเอาก่อนปีน้ดีใจเลยพี่นุออดีใจลูเออ ือคบแอน่อยก็ือครบแอนมืนคบแอนเออคบเอนีอย่างอื่นายบานนี้หาอยู่หากินเด้อเอาเกือบเอาน้าตีกัดูบี่คือบานนีจะตีนนี่ตัวเขาบนเขาบริสุทธิ์เกือบเผ้่้ฮะดูเออเงอนนงบานนี้เอเกือบเด้ออันนี้คือเฮามีผ้าห่มเนาะเขาไเอาผ้าห่มให้เนาะ ได้่นเดัได้ได้ชนี้เอาชมนี้ก็ใหญ่ดูเออแอิคอเงินเท่ากับอนถ้าเงินมาเราเล่นเราเล่นเราเล่นเราเ่นลูกไปไปบ้านนี้อยู่ที่นีเองเดาอไปไเาเด้อลูกเด้อไปบ้านนี้นองเลยมาพี่ง้องเลยเนาะพ่อทั้งอีหล่าเพื่อนไละถ้าส่วนอย่างนี้ล่ะได้ยังไงได้บ่อฮะบ่อ มานี่มานี่พาพามให้นี่เออโอ้ยไปทกเบื้องคนี่นอนไงเอาป่นอพ่อทางนงน้องเพิ่นเนาะเตอลูตูนโอ้ยจังเมนบุทังเมนมันเนาะนาวแทะอันนี้ก็ได้ฮะตู้ได้หมน่ะได้ยังนะเบื้งฮะโดยสบายดีวันยาวป็นได้วันยาวได้เออ ช,ช่อนตะลนนะบ้านี้ขักลีนี่มาหาก,กิน,านาขายบ้านี่บ่อายบ่ละได้ท้อหอยบ่ปลาบ่ได้บ่อได้กระปูกันะเออกปู่กับปู่กันแน,น่นี่นะเออนาวเราก็ไ,าได้เนาะมาแต่เศร้าค<ด>นบ่อ่นะฮะมาแต่เศ <laughs> ้าคนบ่อ่อนอยู่ะสช่่ะ <laughs>

nó gin khẩu đó bò hả? Cái <laughs> đưa đây này đa đây đưa khẩu đưa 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 bò đưa leo đưa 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 ได้เนาะเคนผู้ใหญ่นี่ก็นั่นอยู่ได้พี่น้องเนี่ยใช่คุณผู้นึกนี่คนน้อยไอ้ที่มาได้ยังบ่เมื่าไรชวนโมเป็นน้นี่ิชอนโมเป็นน้าหนิเราไล่ทั้งแมวทั้งกระปูทั้งหอยเอามึอให้ได้กินหนิเต็มอยู่เนาะเอามึอให้ได้กินล่ะให้ได้ได้กินเลยไะพังบอกคนพังบอกคอยออกหรือเบาบอกคอยได้เะไรพี่น้องนไง ที่แล้นี่เนาะต้องย่านเด้อต้องย่านคุณบ่าวเด้อมันย่านไห้นี่เลยดก่อนมึงหัวหน่อยคือขาดแต่ว่าไงโอ้กระปูนี้น่อยนี่เนาะแม่โม่ยอยู่เลยมันน้อยนี่นี่เช็ดได้กินเหรอฮะเช็ดเช็ดได้ไหมเช็ดได้กินนี่นะเฮ้โอโหหรอปะโม้โหว้าวพ่อแม่เจ้าไปใส่สะนะแม่เจ้าไปใส่ หอยวกคือปงไล่แท้หอยวกคือปีงแท้เนี่กินได้บ่หอยนี่นะหอยคั้นหอยคั้นนี่นะผมเกินได้บ่กินได้บ่บมละไปกินเองมันาะเลยมันหอยยังไงนี่ยห่ำมเลยเนาะเนาะตัวนั้นยันแลมงไ้น้าตัวนี้น้อย ตระปุ๊บนี่เราไหมเนาะซ้ำนี่นะอันนี้ก็เมื่อกับแบบย่ำหมดเลยนะพอได้อะได้แกงพอได้จับน้ามันเราก็ได้เนาะกะปูไบข้างสีครับเดี๋ยวเราก็ได้หนาวทั้งอีหล่าเขึ้นเนาะเอาฮอกมิตาว่าทั้งไอสีแจกเอมให้เด้อพอได้ตุ้มเด้อเอาพรมให้เอาบ่เอาอยู่บ่หนาวบ่นาวพรมเอาบ่เอาหนาวไหมมามาพี่มาพี่มามเอาไว้มาพรมน้ำหนาวพี่มาม เออเดี๋ยวนี้เอรู้จักกันแล้วรู้จักเลยหนอ่งนั่นน่ะเอ่อต้องมาเช่าพวงให้ไหนมาอูดูมาดีจ้ามาดีสุ่มเนอะเหนาใช่เนาะเหนาได้เลยไอ้การเหนามาสอนมาหนึ่งจะคนจะคนนับรู้นับรู้นับเบอร์มีจะคนนับเบอร์ใช่นับเริงอยู่นี่นับได้บ่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกแมนบ่กนะเป็นบุคคลผู้บรรไดจิตรน้อยอาใช่ไหมเนางามบ่นี่งามงามนี่ละอ้อบ่ละอ้อบอแมนบอไม้ไม้ไม้บอกอ้อยอ๋อบอกมแมนละอ้อเทวนะ่นนะละออยวงามนี่อย่ง

นาะพอดีงามเลยงามเนาะเอาคำสั่งชั้นละกัมิเตอีล่นุบมือผุนเด้อขอบขอบใจผู้ใหญ่เพันธุล่ะเด้อวางก้อนเดี๋นี่ป้าไว้ก้อนก็ได้เออแหละเอานุบมือขอบใจเด้อว่างเี่ยนุบมือใส่กล้องผุนเด้อโนมือสิเด้ออ่าุบมือนุบมืออ่าุบมือ ดีแล้วจังพอได้สํานี้พี่น้องเนาะสิได้ได้สเด็กน้อยสนเผาเพิ่นก็สิประมาณนี้แหละแต่ว่าเข้าไปลึกๆแน่นั่นแฮงบ่จักหยังเลยเนาะเอาล่ะฮะลมือะเนเด้อเออผู้ใหญ่เพิ่นเบิ่งอยู่มนอยู่ต่างประเทศพุ่นแหละ่อ่าเงินมาซื้อโคมให้า่เจ้าเอาล่ะฮะโอเคได้ทํานเฮียนอยู่บ่นี่เฮียนอยู่บ่ บ่อยาได้เฮียนอยู่บ่ะเฮียนเด้อเออขอบใจขอบใจเอาเอาขนมนี่คนอ่านเอากินพอมีแงเด้อเอออล่เออพอมีแงท้องย่างเพื่อย่างหฮอดเด้อแ่นเออโอ้ยปแงพี่น้องเยเนาะขนมก็มีบ่หลายพี่น้องเยใส่กัก็บ่เนเนาะ เอามีเอ้ามีมาต้มเดียวแม่แม่มีแม่เอามีน้ำคนละห่อสองห่อมาได้ก่อนนบมือได้นบมือได้ล่ะเด้อนบมือเด้อเป็นดาวฟองใไงแต่นบมือเด้อเออนั่นแหละบอกสอนน่อยแล้วที่น้องเนาะไปไปไดยังันได้ยังได้ยังได้ยังคนนี้บอมยังได้บ่กระได้หรือบอ Nanh là nanh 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 ninh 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 ไาซะอ่าโอเคไาเนี่เมื่อต้มกินเด้อมีเด้อไปยันวันหนาวเนาะยิ่งเ้าอยู่น้ำอลไรพี่น้องไงไปแล้วเนาะไปแล้วเนาะเต่ก่อนอ้าวพี่แต่ได้สนนวลเนาะไปกระเป๋ากระเพาะเพิ่นพี่น้องไงที่ได้มาอะโอเคพี่น้องไงตั้งมาตุนกับเระวังเดินเดินขางเข่าเนาะกระพ่อทั้งน้องเพิ่นในการ เอาไปหฮมให้เพิ่นเพราะว่ามันหนาวพี่น้องเลยพอได้ตุ้มเนาะแต่ลูกโจรมาเห็นอะไก็ได้แตะเม็นลุกเปนมันโอ้ยหาอยากงากินเลี้ยงปากเลี้ยงท้องไปแต่ละมื้อนั่นก็ได้เนาะโนหานะเพี่น้องเลยบางคนในน่ากันยังหมูมีเลหมูมีเนี่ยคิดเท่านาะเนาะนึ่งหน่อยฉันไดนี่ยนะแม่ว่าสิไปห้าหันทานี่นะเนาะเป็นไงดิข้าก็ดีนี่ าขอบคุณขอบคุณทั้งเงย่งจดีหลายๆเนาะที่มีน้ำจิดน้ำใจที่แบ่งมาให้ตั้งน้องๆเปิ้ลหรือว่าตั้งน้องชาวเซโปนเาขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้ยเด้อที่แบ่งมาให้เนอะขอเ้ยูดีมีเองอบขออบครัวเนาะ้มาทั้งใก็ให้กบเรื่อเยลอยเต่ากันเต่าเล้ยเด้อเนาะ้ตัวเอาสำหรับคลิปนี้เนอะตั้งบอโจบนบอบุจบคลแย้บอลหน้า มุ่งหน้ากับไปโตยู่พี่น้องไอพ่อเขาก็ชี้แจงให้เพลินเลยเนาะขอบบุญขอบคุณในลายสำหรับที่นี่ล่าแล้วพี่น้องสบายดีเด้อนะสบายดี